ผู้ปกครองค่ะที่ได้รับถุงนะคะ
อัน อยู่ เอ่ออยู่พื้นที่ไหนคะ อยู่พื้นที่ไหน
มาสัก ยี่สิบคนก็ได้ค่ะ
อยู่หมู่บ้านไหนคะ
มาเลยค่ะ
ไม่ใช่อะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับ
แม่บ้านนักการค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะนั่งด้านหน้าเลยนะคะ
อยากขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ดูแลเราในช่วงผลกระทบที่ผ่านมาไหมคะ
ท่านผู้มีเกียรติเชิญพักที่เก้าอี้รับรองก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าเป็นสองแถวก็ได้นะคะสองแถวก็ได้ค่ะนั่งแถวหนึ่งนะคะแล้วก็ยืนแถวหนึ่งค่ะ
ไม่ได้ยิน
ขออนุญาตเซตนี้นะครับบริเวณด้านล่างผมจะเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะครับมาให้กำลังใจกับนักเรียนและครอบครัวของนักเรียนนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับในตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมายังบริเวณโรงเรียนบ้านกรวดนะครับของเราโดยตลอดมานะครับ
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะหอประชุมเราคับแคบค่ะ สาธิการนะคะท่าน รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่าน ผู้บริหารนะคะสำนักงาน ลูกเสือแห่งชาตินะคะท่านผู้บริหารการศึกษานะคะทั้ง มัธยมและประถมศึกษานะคะ ซึ่งท้ายที่สุดนี้ก็ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะปัญหาที่เราได้พบนะคะจะเป็น กระบอกเสียงหนึ่งท่านจะได้นำไปสู่การ แก้ปัญหาในภายภาคหน้านะคะต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆค่ะวันนี้นะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้จริงๆณโอกาสนี้นะคะ และในโอกาสนี้ดิฉันและคุณครูวิทยากรนะคะก็ต้องขออนุญาตยุติหน้าที่พิธีกรนะคะในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พาไปพื้นที่ต่อไปไหมคะ พื้นที่ต่อไป
โรงเรียนที่เป็นสร้างตัวเองสองที่ตำบลปราสาทอำเภอ บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งก็ได้มีการเดินทางไปเพื่อที่จะมอบสิ่งของนะคะอุปโภคบริโภคนะคะให้กับลูกเสือและบุคลากรทางการศึกษาและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกหนึ่งร้อยชุดนะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปติดตามบรรยากาศกันต่อในช่วงเวลานี้นะคะ
ช่วงนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการนะคะได้พบกับพบปะกับทางนักเรียนนะคะผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบ